โกลบอลเฮ้าส์ มหกรรมช่างใหญ่ ลดใหญ่ ถูกใจนายช่าง
ช้อปคุ้มทุกวันช้อปมันทุกชิ้นนะคะรับคูปองลดเพิ่มนะคะ คุ้มแน่สแกนเลยนะคะ พอคุณลูกค้านะคะ เจอป้ายนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเอาโทรศัพท์มือถือสแกน QR code นี้ได้เลย แล้วมันจะเด้งไปนะคะที่หน้านี้นะคะ ก็จะมีด้านล่างให้คุณลูกค้าคลิกค่ะ อาจจะเลือกรับเป็นคูปองลดเพิ่มก็ได้ หรือว่าจะเลือกรับเป็นคูปองส่งฟรีรวมถึงโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ว่าแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่มันสุดคุ้มนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีลดราคาเพิ่มทั้งแผนกก็มี แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแผนกสุขภัณฑ์นะคะหรือว่าจะเป็นแผนกเครื่องมือช่างนะคะรวมไปถึงลดราคานะคะลดเพิ่มทั้งแบรนด์อย่างเช่นแบรนด์ Bosch นะคะแบรนด์ไบซันนะคะบอกเลยว่าส่วนลดเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีลดเพิ่มทุกชิ้นนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าประตูหน้าต่างถังน้ำอุปกรณ์ประปาสีทาบ้านนะคะเครื่องมือช่างครบเซตเลยนะคะจบครบที่นี่ที่ Global House ของเรานั่นเองค่ะหรือว่าวันนี้นะคะลูกค้าเป็นเพื่อนนะคะใน Line แอดกับเราที่ Global House ลูกค้าสามารถที่จะคลิกเมนูด้านล่างฝั่งทางซ้ายมือได้เลยนะคะก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นั่นเองค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะในส่วนของเมษายนนี้นะคะเราก็มีแคมเปญดีๆนะคะที่รอคุณอยู่อีกเพียบนั่นเองเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ
โปรเด็ดขนาดนี้พี่ช่างต้องมาที่ โกลบอลเฮ้าส์